นอกจากปืนค่ายตะวันตกแล้วเนี่ยทหารพรานก็ยังมีการใช้งานปืนจากกลุ่มคอมมิวนิสต์เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะ AK-47 และ AKM ที่ยึดมาจากฝั่งตรงข้าม หรือได้มาจากตลาดมืดนั่นเอง อาวุธเหล่านี้เนี่ยใช้งานได้ดีในสภาพป่า และมีความทนทานสูงมาก โดยกระสุนเนี่ยมันจะใช้เป็นกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งทำให้มันเนี่ยมีพลังทำลายล้างสูงมาก สามารถยิงทะลุทะลวงต้นไม้ได้ดีทำให้ทหารพรานหลาย ๆ นายเนี่ยเลือกใช้มัน อย่างเช่นในสมรภูมิเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีรายงานว่าทหารพรานบางส่วนเนี่ยเคยใช้อาวุธลักษณะนี้ร่วมรบด้วย และนอกจาก AK จากโซเวียตรัสเซียแล้วเนี่ยยังมีอีกกระบอกหนึ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าไท56นะครับหรือ AK ที่ผลิตจากประเทศจีนนั่นเอง โดยเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันได้มาจากการยึดจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ถูกสังหารหรือยอมแพ้ จากการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติด รวมไปถึงได้มาจากการที่กองกำลังเขมรแดงเนี่ยพ่ายแพ้กับเวียดนามทำให้ต้องอพยพเข้ามาอยู่ในชายแดนไทย จึงได้มอบปืนชนิดนี้เนี่ยให้แก่ทางการไทย ตามข้อตกลงที่ว่าเข้ามาอยู่ได้แต่ต้องปลดอาวุธ นอกจากนี้นะครับยังมีปืนแบบ Type 56-1 ที่ทางจีนเนี่ยได้ส่งมาให้กับกองกำลังเขมรแดง ในการทำสงครามกองโจรกับเวียดนาม โดยส่งผ่านมาทางไทย ซึ่งแน่นอนว่าปืนบางส่วนเนี่ยทางการไทยก็ได้เก็บเอาไว้ใช้เองด้วยเช่นกัน ข้อดีของการมีปืนเล็กยาว AK และ Type 56 เอาไว้ใช้นั่นก็คือเมื่อออกปฏิบัติการในพื้นที่แล้วเนี่ยสามารถใช้กระสุนร่วมกันกับปืนของข้าศึกได้ เมื่อเกิดการยิงปะทะก็จะสร้างความสับสนให้กับข้าศึกด้วยเช่นกัน เพราะว่าใช้เป็นชนิดเดียวกัน เสียงที่ยิงก็ออกมาคล้ายกันทำให้ข้าศึกเนี่ยสงสัยว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า จึงทำให้เกิดความลังเลที่จะเข้าปะทะหรือสร้างความได้เปรียบอย่างยิ่งในการเข้าตีหรือล่นถอยนั่นเอง